ยันจัง ตัวปลอมงั้นเห
Why?
Stop being so difficult.
รอ มันน่ารักมากๆเลยนะคะทำไมนายถึงไม่กินปลาหมึกฝีมือของฉันหรอโคตรน่ารักเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Simulator เช่นเคยนะจ๊ะ แต่ปอจะบอกว่าทำไม
Just forget it, okay?
มันมีการเปลี่ยนแปลง
Anyway,
เล็กน้อยนะคะ
I want you to meet me on the school rooftop at lunchtime.
เฮ้ อ
Got it?
ยันจัง
Huh?
ตัวปลอมงั้นเห
Why?
Stop being so difficult.
รอ
Just be there, all right?
เฮ้ย เพิ่งเห็นว่า
Okay, I'll be there.
มันมีแบบนี้ด้วยนะคะ
Good.
ก็คือตอนนี้นะคะ ยันจังเนี่ยสวมรอยเป็นโอซานะเฉยเลยค่ะ ดูสีถุงเท้าเนี่ยก็คือเป็นของโอซานะนี่นา เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ย
Also,
นี่เธอ สองคน
don't you think you were a bit
ไปเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยฮื
harsh? I know, I feel so bad.
อ แต่ก็ช่างเขาเถอะค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น OC อันใหม่ค่ะ บอกเลยว่า OC อันนี้นะคะ ปอให้ก่อนเลยค่ะ 100,000 เต็ม 10 นะคะ คะแนนนะ เอ้ยทำไมปอถึงให้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ งานทุกคนนะคะมารอดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าทำไมปอถึงให้คะแนนเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามันน่ารัก มันน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เลยได้ใจปอเนี่ยไปเลยค่ะ 100,000 ดวงเลยนะคะ พร้อมหรือยัง มาค่ะ 1 2 3 เฮ้ยจะ ดื้อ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 โอ้ my god ดูสิ มันน่ารักมากๆเลยนะคะ ว้าว มันแบบว่ามันสะพรึงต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 ึงเลยนะคะ โคตรน่ารักเลยค่ะ คือตอนที่ปอนะคะ เห็นเนี่ยเฮ้ย เราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะ ก็เลยนำมาเล่นวันนี้เลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ข้างหน้านะคะเขียนว่า K12 นะคะ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่สนใจหรอกค่ะ ดูสิหน้าโคตรน่ารักเลย อะไรมันจะแบ๊วกันปานนี้เหรอจ๊ะ โอเคค่ะ อุ้ยดูนี่ท่าวิ่งโคตรแบ๊วเลยโอ้โห จะน่ารักไปไหนคะเนี่ย ดูสิว่าตัวเราเนี่ยจะบั๊กหรือเปล่านะคะ คือต้องบอกเลยว่าขอชื่นชมคนที่สร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมานะคะ โอ้โห ตบมือให้เลยค่ะ ปังมากเลยนะคะ ทั้งท่ายืน สีหน้าท่าทางคือแบบว่าแบวอะคิคุอโนเนะมากๆเลยนะจ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่าปอลืมพูดถึงหูเลยค่ะ หูของตัวเรานะคะ เป็นหูเอลค่ะ เห็นไหม เฮ้ย โอ้โห ยิ่งดูก็ยิ่งหลงเลยนะเนี่ยใช่แล้วงั้นก็ คิดเหรอคะว่าต่อให้หน้าตาแบ๊วแบ๊วแบบฉันเนี่ยจะใจดีนะจ๊ะเฮ้อคิดผิดแล้วค่ะแต่จะบอกว่าเท่าที่ปอนะคะสังเกตมาเนี่ยเหมือนว่าตัวเราเนี่ยจะมีนะคะอุปกรณ์ของตัวเราด้วยค่ะแต่ปอเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยนะคะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของเกมนะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะก็จะมีคาถาของตัวเองด้วยแต่ปอหาไม่เจออ่ะไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ตรงไหนนะคะ หรือว่าเราจะลงมอดไม่ครบหรือเปล่าเอ๊ะไหนมาลองดูตรงนี้สิว่าจะมีของของเราหรือเปล่าตึบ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  ไม่น่าจะมีนะคะคือปอก็แบบว่าเดินหาทั่วโรงเรียนแล้วค่ะเฮ้ยเซ็งชะมัดเลยเนี่ยหาของก็ไม่เจอน่ะเซ็งเซ็งนี่แน่นี่แน่ มันเซ็งนะคะขอโทษทีนะคะโห ดูสิขนาดว่าเราเนี่ยเพิ่งจะสังหารคนไปนะคะแต่ว่าก็ยังคงความน่ารักคิคุอโนเนะอยู่เลยนะคะ <laughs> อะไรมันจะขนาดนี้ล่ะจ๊ะหนูน้อยแต่ปอเนี่ยสังเกตว่าเจ้าของมอดนะคะเขาเนี่ยจะมากดใช้มอดเนี่ยตรงใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะคะเห็นไหม ต้นเนี้ยแล้วก็จะมีของเนี่ยออกมารอข้างๆเลยนะคะหรือว่าเราจะลองรีเกมใหม่ดีไหมเผื่อว่าเราจะเจออุปกรณ์ของเรา ดีไหมดีไหมโอเคงั้นเดี๋ยวปอนะคะมาลองรีเกมใหม่ดูแล้วกันค่ะ มาค่ะอันนี้นะคะปอก็รีเกมแล้วนะคะเราจะมาลองแปลงร่างดูตรงนี้แล้วกันนะคะว่ามันจะมีอุปกรณ์ของเราเนี่ยออกมาหรือเปล่านะทุกคนมาค่ะ1 2 3 พรึบ เอ้ยมาแล้วมาแล้วเอาทุกคนสงสัยปอจะอดเล่นอุปกรณ์ของเราเลยไม่เห็นจะมีอะไรออกมาเลยนะคะโอ้ยอดใช้คาถาของเราเลยนะปกตินะคะจะมีคาถาของเราเนี่ย drop อยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าอันนี้คือไม่มีนะคะมันหายไปเศร้าชะมัดเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปอก็จะใช้นะคะอุปกรณ์ของในโรงเรียนเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะปอคงต้องไปหาวิธีแก้แล้วล่ะค่ะว่าเฮ้ยมันหายไปไหนนี่เลยนี่เลยนี่เลยเอ๊ะหรือว่าเราจะมาเข้าชมรมอันนี้ดีไหมล่ะ
Oh, hey.
สวัสดีค่ะจะมาขออยู่ชมรมทำขนมด้วยนะคะได้หรือเปล่า
That's great.
ได้สิครับ เฮ้ย น่ารักไหม เราได้ผ้าโพกหัวมาเพิ่มนะคะ งั้นก็ดีเลย ทำคุกกี้สักหน่อยแล้วกันนะ แล้วพอเราเนี่ยทำเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะไปกำจัดคนอื่นกันค่ะ อันนี้คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยทำความดีนะคะ เพื่อเอาไว้กลบความชั่วนะคะ ทุกคน เสร็จแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันคือปลาหมึกนะคะ เห็นไหม เอ้า ทำไมเราถือท่านี้ล่ะคะลูก หนู ทำไมหนูถือจานอย่างนี้ล่ะลูก แล้วเราจะเอาไปแจกเขาได้ไหมเนี่ย กินไหมคะ อ๋อ กินค่ะ นี่เธอกินปลาหมึกไหม กินจ้า งั้นก็เอาไปเลยค่ะ1ชิ้น เรียบร้อยนะคะ นี่คือเราต้องแจกให้หมดจานใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วค่ะ เราต้องมาแจกให้หมดจานเลยนะคะ นี่กินไหมจ๊ะ กินครับ งั้นก็เอาไปเลย โห ทุกคนดูตัวเราสิคะ ถือจานได้แบบว่า <laughs> แล้วแบบนี้มันจะไม่หกหรอจ๊ะเนี่ย ไม่หกหรอกค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยแอบทากาวไว้นะคะ นี่เธอทากาวไว้ตรงปลาหมึกเหรอฮะ กินไหมคะ กินครับ ตอนนี้ปลาหมึกก็น่าจะใกล้หมดแล้ว ทำไมนะไม่กินปลาหมึกฝีมือของฉันล่ะ นายนี่มันใจร้ายจริงๆเลยอ่ะ ทำไมนายไม่กินปลาหมึกของฉัน นี่เธอกินไหมอร่อยนะ กินจ้า เอ๊ะเมื่อไหร่ นี่ไงทุกคน เราแจกหมดแล้วนะคะ โอเค เมื่อกี้มีคนไม่ยอมกินปลาหมึกฝีมือเราใช่ไหมคะ ได้เลย เธอใช่ไหมที่ ไม่ยอมกิน
I have to write a report about one of Japan's first emperors.
ปลาหมึกฝีมือ ฉันน่ะ
How am I supposed to write? This is seriously stressing me out.
นายคนใจร้าย
What am I supposed to do if... Really? You have an idea?
เพราะฉะนั้น
If it works out, please let me know.
นายจะต้องได้รับบทเรียนที่เมินฉัน เอาเฮ้ยจุ๊บจิบ แล้วก็ ทำไมนายถึงไม่กินปลาหมึกฝีมือของฉันหรอ รู้ไหมว่าฉันเนี่ยทำอาหารมื้อนี้เนี่ยสุดฝีมือเลยนะเพื่อน นี่แน่ สมน้ำหน้า <laughs> ไปดีกว่า เดี๋ยวปอจะเอานะคะ ไม้เบสบอลนะคะ ไปโยนทิ้งค่ะ นี่ฉันน่ะนะเพิ่งรู้ว่าหน้าตาแบบเธอเนี่ยจะเป็นคนขี้หัวร้อนขนาดนี้เนี่ย แปลว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนเอ้ย ก็คือเขาตกใจที่เห็นเรานะคะ ถือไม้เบสบอลค่ะ โอ้โห ทำมาเป็นตกใจกันที่พวกแกล่ะจ๊ะถือ โอ้โห โยนทิ้งไปเลยค่ะ
Don't think about
แล้วก็เผาทิ้งไปเลยนะคะ
it. What happened?
นี่ พวกแก
What?
อุ๊ย อะไรอ่ะ
Put her down.
เฮ้ย หาเรื่องเราเฉยเลย นี่แน่อย่ามาหาเรื่องฉันนะ นี่นี่นี่หน้าตาแบบฉันเนี่ยก็สู้คนนะจ๊ะทำไมเหรอ
Get away!
อุ๊ยมีปัญหากับฉันเหรอจ๊ะเจ้าพวกนักเลงนี่
Away.
เป็นยังไงล่ะเมื่อกี้แกเห็นหรือยังว่าเพื่อนแกเนี่ยแพ้ฉันนะเพื่อนเฮ้ย อันนี้คือเป็นท่าหัวเราะของเราเหรอโคตรน่ารักเลยอ่ะ ดูดิโคตรคิคุอาโนเนะเลยนะคะแต่ว่าเห็นอย่างนี้ก็อัดผู้ชายเนี่ยน่วมเลยนะคะเป็นยังไงเหรอจ๊ะอย่ามาดูหมิ่นผู้หญิงอ่อนแอนะจ๊ะเพราะว่าฉันเนี่ยก็สู้คนเหมือนกันจ้ะเอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมารีวิวนะคะตัวละครตัวนี้ค่ะทุกคนแล้วเพื่อนๆล่ะคะให้คะแนนตัวละครตัวนี้เนี่ยกี่คะแนนกันคะสำหรับปอนะคะคือปอก็ให้แบบว่า10เต็ม10เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะบอกเลยว่าคลิปหน้าเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายวู้ฮู้วู้ฮู้ไอคนขี้แพ้ไอคนขี้แพ้ ไอคนขี้แพ้ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน